อ้าว ไม่ดื่มอะไรหน่อยเหรอ
อ๋อ ผมขอกาแฟก็ได้ครับ
เอ้ย กาแฟไม่ดีนะ อืม เปลี่ยนเป็น เอางี้เอางี้ดีกว่านะ คือกาแฟมันมันไม่ดีกับสุขภาพนะ เปลี่ยนเป็นนมรสกาแฟดีไหม ฮึม แกแน่มาก ที่แกกล้าทิ้งงานมาโดยไม่บอก ทั้งทั้งที่แกเป็นผู้จัดการโรงแรมของฉันเนี่ย แกแน่มาก ในเรื่องของการงานนะ ฉันถือว่าแกบกพร่องอย่างรุนแรง แต่ว่าในด้านของความรักฉันต้องยอมรับว่าแกแน่มาก แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอนะ
เจ้านายครับ
นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ แก ปั่นไปก่อน
ปั่นอะไรครับ
เอาโธ่ ก็อยู่ในห้องนี้จะให้ปั่นอะไรเล่าปะโธ่ เออ แค่นี้ไม่รู้เรื่อง อย่าคิดว่าฉันจะยอมรับแกแล้วนะมิตร แกต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน แกจะคิดว่าความรักอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะอยู่ได้นะ แกต้องดูแลลูกสาวฉันด้วย ถ้าแกไม่สามารถที่จะทำงานและก็ดูแลลูกสาวฉันไปด้วยแล้วก็ อย่าคิดนะว่าฉันจะยกลูกสาวให้แก จำไว้
จ้า อยู่กับเจ้านาย ก็ไอ้ไอ้ที่มันกล้ามใหญ่ๆชอบเบ่งกล้ามโชว์ไงขนาดกินส้มเขียวหวานมันยังเบ่งกล้ามเลย โอ้โหไอ้ที่มันชอบกินนมด้วยไงนมนมนมวันๆกินแต่นมนมนมไง เออเออ เออ เหนื่อย ออกกำลังกายอยู่ อะไรออกออกกำลังกาย ออกกับจักรยาน
มิตร ฉันจะให้แกไปทำงานชิ้นหนึ่งนะ ถ้าแกทำสำเร็จแล้วเรื่องฟ้าเราค่อยว่ากันนะ ฉันจะให้แกไปที่พัทยา ที่นั่นนะ ฉันมีร้านคาราโอเกะอยู่แห่งหนึ่งนะ มันกำลังมีปัญหาอยู่ แกต้องไปจัดการให้เรียบร้อย จะขายก็ได้ นะแต่ว่า ต้องได้ยี่สิบล้าน ถ้าได้มากกว่านั้น ก็ถือว่าเป็นของมั่นสำหรับฟ้าก็แล้วกัน นะ เอาละไปได้ ไปได้ อย่าให้ฉันผิดหวังล่ะ